เพื่อนๆ คนไหนอยากเติมเกมคุกกี้รันแบบเติมสนุกไม่สะดุดก็ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจลิงก์เติมอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง Mix and Match นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ให้ delay skill ตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ เก็บเยลลี่หมดกดเลขสุดท้ายนะครับ skill รอบนี้ไม่ต้อง delay นะครับ ปล่อยตรงนี้นึงแล้วกระโดด2จังหวะครับ กระโดด2จังหวะเป็นตัว V ทุกกองเยลลี่ skill รอบนี้ไม่ต้อง delay นะครับ Pattern นี้นะครับให้กระโดด1จังหวะจนถึงปลายไม้กระดกนะ แล้วค่อยกระโดด2จังหวะแบบย้อยทำแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ ลงแท่นแล้วรีบกระโดดยื้อ2จังหวะนะครับ ให้ดีเลย์ตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ หลอด skill ใกล้หมดนะครับ กดเลขสุดท้ายแล้วกดปุ่มกระโดดค้างไว้กระโดดยื้อ2จังหวะนะครับ ให้บินเป็นตัว V ตามแนวเยลลี่นะครับ ใช้ skill บินให้หมดเลยนะครับ เก็บปาร์ตี้หมีแล้วใช้ skill บินให้หมดครับ กระโดด1จังหวะเก็บตัวใหญ่แล้วนะครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆ ใช้ skill บิน2ครั้งนะครับ ลูกไฟเข้าตัวแล้วให้ใช้ skill บิน1ครั้งครับ ตอนที่คุกกี้ยิง skill เนี่ยให้กดปุ่มกระโดดค้างไว้นะครับ แล้วกระโดดยื้อ2จังหวะ เลือดเหลือ1ไป0กระโดดยื้อ2จังหวะครับ